One, two, three.
ไปแล้วเนี่ยเลย
โอเคค่ะ
ไปแล้วแน่เลยอ่ะ
หนึ่ง
อ๋อเหรอ
สองสาม
ไม่เหมือนแก
โอเคขอบคุณค่ะ
รู้สึกผิดเลยค่ะ
โอเค ready? Please look at the camera. One, two, three.
เราไปกลุ่มสุดท้าย
แล้วเราไปกลุ่มสุดท้ายอยู่แล้ว
เราไป
ฮะ
ไปได้ใช่ไหม
ได้หมายถึงว่าก็แถวเนี้ยแหละ
ไม่ได้ถ่ายพี่แก้ววุ่นวายกับไอ้นี่
หนึ่งสองสามโอเคขอบคุณค่ะ
ไหนก็ไหนไหนแล้ว
ไปแล้วปะ
มาถามว่าใครจิ้มแก้มใครนะบอกว่าจิ้มแก้ม
One, one, two, three. โอเค thank you.
เราเอายังไงดีของเรา เราแบบต้องไปหาคนข้างหน้า แบบให้มี
เราไปกลุ่มสุดท้ายเลยอะ
ใช่แต่หมายถึงว่าก็ต้องให้มีแบบคนข้างหน้าเรานะไม่งั้นมันจะแบบแต่มันก็ได้แหละ ได้ได้ไม่ติดไม่ติดเนี่ยอย่างเงี้ยเบียดเบียดได้ปะน่ารักออก
Okay, please look at the camera. Ready? One, two, three. Okay, thank you. Next please. Okay, everybody, please look at the camera. One, two, three. Okay, thank you. Next please.
เมื่อกี้ได้พูดกับน้องนิดนึง
ว่า
เก่งมากเลยทั้งสองคน
เลิศ
แล้วก็ไปเลยเพราะฉันคู่สุดท้ายค่ะ
อ่า อุ้ยเราก็มีโดเมียนนะ
อ่าตอนแถวนี้แล้วค่ะลุกขึ้นยืนเลยนะคะตอนทางนู้นเลยนะคะลุกขึ้นยืนเลยค่ะ